Good morning กี่โมงกี่ยามแล้ว 6 โมงกว่าๆ โอ้ย บ่เคยตื่นสวยป่านนี้เลย แสงตะวันลิบหรี่ ไม่มีอะไรแน่นอนเลย <laughs> บนโลกใบนี้ ข่าวพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่โปร่งแล้วอย่างเงี้ย 7 โมงกับอีก 8 นาที นั่งฟังเสียงนกเสียงกาเว้ากันข้างนอก จ้องแจ้ง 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 เนี่ย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ดูท้องฟ้าปลอดโปร่ง <laughs> ตก เมื่อคืนก็ตก ตกทุกวัน ตอนกลางคืนจะตกทุกมื้อเลย เป็นมืดๆ อย่างนี้ บ่รู้นำสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม บ่ซ้ำกันจักมื้อเลยอะ ตื่นยามมื้อเช้ามาแดดอย่างจ้า สวยๆ มาฝนตก บ่ายๆ มาเริ่มมาอีกแล้ว มืดฟ้ามัวดิน บ่ตก แต่ว่าลมแรงอิหยังประมาณนี้ แล้วก็ข่าวพยากรณ์อากาศเขาก็บอกท้องฟ้าปลอดโปร่ง เริ่มเข้าสู่ซัมเมอร์ น่าจะเป็นแบบซัมเมอร์แบบเป็นทางการ แต่มันไม่ใช่ มันบ่แม่นอะ มันหนาว คุณบุญเพ็ง ชาแนล สวัสดีค่ะ ร้อนไหมวันนี้ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไทยแล้วเนาะ ทำไมหน้าจอเป็นมืดๆ อะ มีแดดอยู่เด้ มีแดดอยู่ มีแดดอยู่ <laughs> โผล่อยู่ โผล่มาอยู่หน่อยนึง มีแดดอยู่ มีแดดอยู่ สวัสดีค่ะ เลิฟหนึ่งจ้า ขอบคุณค่ะ แวะมาส่งกำลังใจนะคะ จากบุญเพ็งชาแนล อยู่ไทยเนาะจ้ะ แม่นบ่ อยู่ไทยเนาะ ตอนนี้อยู่นี่ 7 โมง เที่ยง บ้านเราก็เที่ยง ทานข้าวเที่ยงยังเอ่ย บรรยากาศสวยงามมากค่ะ บรรยากาศช่วงนี้แบบไปทางไหนก็แบบสุดยอด สุดยอด สุดยอด เสียอย่างเดียวหนาว เสียอยู่อย่างเดียว มันหนาวอะ เข้าสู่หน้าร้อนเนาะ ซัมเมอร์ ต้องใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ใส่เสื้อกันหนาวออกไป <laughs> โอ้ย ไม่ได้เข้ากันเลยกับบรรยากาศ หนาวไหมเอ่ย คุณบุญเพ็งอยู่ไทยใช่ไหม แม่นบ่จ้า อยู่ไทยบ่ เป็นไงบ้างอากาศ ได้ข่าวพายุเข้า ฝนตกกันทั่วหน้าไหม ทำไมมันเป็นมืดๆ อย่างเงี้ย แสงก็เต็ม เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศช่วงนี้จะออกสีเขียวๆ บรรยากาศแถวหน้าบ้าน ก็จะมี ถ้าใครที่มาดูตลอดเนาะ ดูเป็นประจำ <laughs> ดูเป็นประจำจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไวมาก ไวมากๆ เนี่ย ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้า ต้นไม้แห้งกรอบเลยอะ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่คือแบบสุมถิ่มเลย อีหยังประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้เขียว ทุกอย่างเขียว เขียวขจีไปหมดเลย ต้นไม้ ดอกไม้ ใบหญ้า ประเภทหญ้าทุกอย่างเนี่ย ตามถนนหนทางเนาะ ดอกหญ้าก็จะกลายเป็นดอกไม้สวย ซัมเมอร์ ถ้าช่วงซัมเมอร์ของฝั่งยุโรปอะ แถวโซนยุโรป อเมริกา หรือแถวใดก็ตามเนาะ พอแต่เข้าซัมเมอร์เนี่ย ความเขียวหรือว่าความที่มันเป็นแบบธรรมชาติอะ ทุกอย่างเลยอะ ใบไม้ ดอกไม้ ใบไม้ ใบหญ้าอิหยังซี้ จะกลายเป็นดอกไม้ไปในพริบตาเลยอะ ฝนตกทุกวันค่ะ เป็นพายุใช่ไหม เป็นพายุแม่นบ่จ้ะ ช่วงนี้เป็นพายุเนาะ บ้านเฮา ช่วงเดือน 6 ช่วงก่อนจะเข้าพรรษาจะมีพายุเข้า ชาวนาก็ได้ทำนา หว่านกล้า ดำนากัน พอสักหายไปสักประมาณเดือนกว่าๆ ก็จะเป็นหน้าแล้ง <laughs> พอแต่หว่านเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นหน้าแล้ง หน้าแล้งเสร็จต่อไปก็จะเป็นหน้าน้ำท่วม <laughs> ข้าวกำลังจะงาม น้ำมาอีกแล้ว น้ำท่วมบัดเนี่ย บ่มีหยังพอดีเลยอะ เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งอยู่ในพิกัดที่ว่าโอเคนะ โอเคกับแบบ แต่ว่ามันก็โชคดีกับผู้ที่เพิ่นอยู่ทางอเมริกาเนาะ ที่แบบพายุแบบ โอ้ อันนั้นก็บ่ไหว สวยงามมากค่ะ วันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ แดดไม่นี่ แดดไม่จ้า ถ้าแดดแบบจ้าๆ น่ะ ทุกอย่างก็จะปึ้งปังปึ้งปังอ่ะ <laughs> พอไม่มีแดดทุกอย่างก็จะแบบเงียบเหงา ต้นไม้ดอกไม้เหี่ยวเฉา สวัสดี FC บ้านยายไพกับแมวคู่ใจด้วยนะคะ พามาชมบรรยากาศที่เดิมที่เก่า ที่แบบไม่ค่อยซ้ำกันสักวันเลย วันไหนมีแดดก็แดดอย่างจ้าเลยอะ อยากพาไปข้างนอกเลย แต่แบบมันหนาวอะ บ่มีหยังเบิ่งดอกตอนเนี้ย มันช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ ช่วงกำลังสิอันนี้ แล้วก็ชาวไร่ชาวนาเพิ่นกำลังจะเริ่มหว่านไถอะ ก็จะเป็นฝุ่น เป็นรอยไถ เป็นอิหยังซะมากกว่า ต้องรอให้มันพืชพันธุ์หรือว่าอิหยังที่เขาเจ้าเริ่มปลูกกัน เริ่มเป็นต้นเป็นหยังขึ้นมาเนี่ย มันจั่งจะสวย ต้นไม้ เป็นต้นไม้แทนเลยอะ ที่บ้านเราร้อนทุกวัน ร้อนมาก มากๆ เลยใช่ไหม <laughs> มีฝนตกแต่ก็ร้อนแบบร้อนอบอ้าวอะเนาะ ร้อนแบบร้อนเหนียวๆ อะ เหนียวเนื้อเหนียวตัวประมาณเนี้ย สภาพภูมิอากาศโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสักที่เลย เชื่อไหม สักที่เลย ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อันไหนที่ว่าแน่นอนที่สุดอะ วันนี้แดดออกแน่นอนน่ะ ไม่เกินเที่ยงวันน่ะ <laughs> มืดมาแล้ว โดยที่ข่าวพยากรณ์อากาศบางครั้งเนี่ยแบบ 100% เลยนะ แบบเป๊ะเลยอะ ตรงเป๊ะเลยอะ แต่บางทีก็คลาดเคลื่อนจนแบบ อุ๊ย อะไรเนี่ย ว่าจะไปข้างนอก ไปนู่นไปนี่ ก็บอกดูข่าวพยากรณ์อากาศล่วงหน้าก่อน เออ วันนี้จะไปตลาดนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบไปเดินตลาดนะ พอไปถึงก็เท่านั้นแหละ โอ้ <laughs> หิมะตก โอ้ย งึดหลาย แต่ปีนี้หิมะตก ตกแบบยาวนานมากนะ เดือนพฤษภายังมีหิมะตกนี่ถือว่า ผิดปกติอยู่ ผิดปกติของฤดูกาล หรือว่าผิดปกติของธรรมชาติของเขา ปกติก็จะเป็นช่วงของเวลา บ่เกินเมษาเนาะ เมษาหิมะ น่าจะเดือนสุดท้ายคือเดือนเมษา อันนี้พฤษภาแล้วอะ หิมะยังตก แล้วก็จะมีพวกลูกเห็บ หรือว่าอีหยังที่มันตกลงมากัน ปนกันกับหิมะอีหยังประมาณนี้ แล้วก็จะทุกอย่างก็จะกลายเป็นฝน ก็จะกลายเป็นน้ำ แล้วก็ละลายไปในพื้นดิน ก็คือเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยประมาณเนี้ย เนี่ย ธรรมชาติเป็นอีหยังที่ผิดปกติ ปีนี้ถือว่าผิดปกติมากๆ พฤษภา เดือนหน้ามิถุนาเนาะ มิถุนา กรกฎา กรกฎานี่ถือว่าเป็นซัมเมอร์แบบเต็มตัว ถ้าเป็นแถบโซนยุโรปคือกรกฎานี่เป็นเดือนที่ฮ้อน ฮ้อนบ่ถึงกับฮ้อน คือฮ้อนอะ <laughs> จะฮ้อนมากฮ้อนน้อยก็คือฮ้อนเนาะ แบบอากาศกำลังดีอะ แดดบางหม่องก็อาจจะแบบอย่างจ้าเลยอะ บางหม่องก็จะแบบบ่มีหยังเลยก็มี เป็นเดือนที่เขาเอิ้นว่าซัมเมอร์อะ คือเดือนกรกฎาล่ะ กรกฎาปุ๊บ กรกฎา สิงหาเนาะ สิงหา กันยานี่ก็เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มจะหนาวอีกแล้ว กันยา ตุลามาอีกแล้วหิมะ <laughs> มีอยู่แค่นี้เอง วงจรชีวิต ไม่มีอะไรมากมายเลยอะ มีอยู่แค่เนี้ย กลับมาหนาวอีกแล้ว เป็นโซนเมืองหนาวเนาะ เป็นสวีเดนโซนเหนือ จะอยู่ในเขตหนาว ผู้คนก็จะบ่ค่อยหลายคือภาคใต้ ถ้าทางภาคใต้เนี่ย คล้ายๆ กันกับภาคใต้บ้านเฮาเนาะ ภาคใต้บ้านเฮาก็จะแบบฝนตกอยู่ตลอดทั้งปีก็ว่าได้เนาะ ภาคใต้ อยู่นี่ภาคใต้ก็จะเป็นแบบบางปีหน้าหนาวก็จะบ่มีหิมะเลย มีแต่ความหนาวซื่อๆ บางปี แต่ว่าปีนี้มีหลายนะ ปีนี้มีหิมะตกอยู่ทางภาคใต้ โซนแถบไปทางโกเทนเบิร์กเนาะ หิมะจะตกหลายปีนี้ ที่บ้านเรากรกฎาสิงหาจะเป็นหน้าฝนเต็มตัวใช่ไหม เป็นแบบเต็มตัวเลย ก็คือช่วงข้าวตั้งท้องเนาะ อากาศหน้าฝนเต็มตัวเลย อากาศจะไม่ร้อนช่วงเดือนกรกฎาสิงหา กันยา ช่วงแบบ เขาเรียกอะไรอะ แม่นบ่ ข้าวตั้งท้องบ่ ข้าวมานลูก ผลผลิตช่วงนั้นเลยอะ สิงหา กรกฎา ดำนาแล้วไปฮะ สิงหา กันยา ตุลาเนาะ กันยา ตุลา พฤศจิกา บ้านเฮาเฮ็ดนา เฮ็ดนาโดนอะ จักเดือน 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน ได้ผลผลิต อยู่นี่ก็ทำนาเนาะ แต่เป็นนา เป็นปลูกข้าว เป็นข้าวโอ๊ต ข้าวฟ่าง ปลูกถั่วลันเตา ปลูกอะไรอะ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันอะ ต้นอะไรนะ เหลืองๆ อะ เหมือนผักกาดกวางตุ้งบ้านเราอะ ไอ้ดอกเหลืองๆ ที่สวยอะ เอามาลวกกินด้วยอะ อร่อย ช่วงเดือนสิงหากันยาเป็นช่วงทำนา อันนี้คือแบบเป็นทางการเลยใช่ไหม ช่วงเนี้ย เริ่มดำใช่ไหม เริ่มดำนา สมัยก่อนคือดำนาเนาะ สมัยนี้คือหว่าน <laughs> ช่วงหว่าน หว่านไปเมื่อตอน ไถไปตอนเดือนพฤษภาเนาะ ต้นๆ พฤษภา รอฝน หว่านรอฝน คือเบิ่งง่ายๆ ก็คือเบิ่งตามข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าว่าประมาณช่วงเนี้ย ประมาณปลายๆ เดือนเนี้ยจะมีฝนมาจั่งซี้ คือเฮาไถลัดไว้แล้ว ไถรอฝน แต่ก็มาจริงๆ เนาะ มา ฝนมาอีหลี แต่มันก็บ่แน่นอนตลอดไป ไม่มีอะไรแน่นอนเลยอะ บางเทื่อหรือว่าบางปี หว่านไว้แล้ว ไถหว่านไว้แล้วเรียบร้อย รอฝนอย่างเดียว แห้งกอบกอเลย ฝนไม่มาตามนัด ข้าวปลูกที่หว่านไปก็สูญเปล่า ซื้อใหม่ <laughs> มีแต่ลงทุนนะ ส่วนมากจะลงทุน ลงทุนแบบ ไม่ใช่ค่ะ เขียนผิด คืออะไรเอ่ย สิงหากันยาเป็นช่วงทำนาอยู่ค่ะ สิงหาเหรอ สิงหาเป็นช่วงหน้าดำนา โอเค สิงหา จำได้ สิงหา สิงหาช่วงวันแม่เนาะ วันแม่ สิงหาที่ 12 เนี่ย จำได้ ยังได้ดำนาอยู่เลย <laughs> ได้ดำนาอยู่นะ วันแม่เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดไปโรงเรียนอหย่างเสีย ได้ไปนาอหย่างเสีย ยังจำได้เลย เป็นช่วงดำนาอยู่ สิงหา กันยา ตุลา ตุลา กันยา ข้าวเริ่มตั้งท้อง บ่รู้อะ มีความรู้สึกว่าบ้านเฮาเฮ็ดนาหลายขั้นตอน แล้วก็ความแตกต่างเกษตรกรแต่ละประเทศแต่ละหม่องก็จะบ่คือกันคือว่าแหละ อยู่นี่ถ้าเจ้าเต็มที่มันได้แค่ 3 เดือนไง นี่แหละก็คือช่วงนี้แหละ จะเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดประมาณนี้เลยอะ แต่ทุกวันนี้เขาไม่ดำแล้ว เขาหว่านเอา แม่นจ้ะ หว่านอยู่บ้านก็หว่านเอาคือกัน ไถตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้ว ไถหว่านอะ ไถแล้วก็ ไถกลบ ไถเปลี่ยนหน้าดินอิหยังเรียบร้อย แล้วก็คาด ก็คือรอหว่าน แล้วก็รอฟังข่าว รอฟังข่าวว่าพายุจะมาตอนใด มีฝนมาตอนใด อิหยังประมาณนี้ ก็หว่านลัดไว้เลยจั่งซี้แหมจ้ะ หว่านลัดไว้เลย บางเทื่อเพิ่นก็มาตามนัดอยู่ บางเทื่อเพิ่นก็คลาดเคลื่อนเล็กน้อย แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือข้าวที่เจริญงอกงามขึ้นก็กลายเป็นต้นหญ้า <laughs> ต้นหญ้านี่แบบสวยมากเลยอะ สวยกว่าข้าวอีกเนาะ สวยกว่าข้าวอีก มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี่ย พอแต่ข้าวเริ่มจะตั้งท้องหรือว่าเริ่มจะงามขึ้นน่ะ น้ำมาอีกแล้วอะ น้ำมาจากทางอื่นไหลมา หรือว่าเป็นน้ำฝนที่ตกหลาย หลายกว่าปกติ อิหยังประมาณเนี้ย เป็นแล้วแต่สมัยคือว่านะ กาลเวลาเปลี่ยนไป เทคโนโลยีก็เริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามกาลเวลา โอ้ย เนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย เขียวๆ นี่ ยังไม่รู้เลยวันไหนเขาจะมาไถให้น่ะ เพราะว่าต้องใช้รถไถใหญ่เนาะ รถไถเล็กอะไถไม่ไหวอะ มันต้องไถหลายวัน ต้องแบบรถไถที่ ถ้าเจ้าไถแบบที่มี เขาเอิ้นอิหยัง ฝานเนาะ เขาเอิ้นฝานอะ ฝานรถไถอะ สองข้างปื๊ดไปบัดเดียวอะ ราบเป็นหน้ากลองในแถวเนี่ย ตอนเที่ยงที่บ้านหิวข้าวพอดี โอเคค่ะ บ้านเราเนาะ เที่ยงใช่ไหม ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ 7 โมงกับ 23 บ้านเราก็เที่ยง 23 กินข้าวเที่ยงกัน เชิญแซ่บเลย กินข้าวกับอะไรหนอ <laughs> ท้องฮ้องแน่บัดนี้ <laughs> ถ้าเว้าเรื่องหยังกินก็ท้องฮ้องลัดโลด กินข้าวกับอะไรเอ่ย คุณบุญเพ็งอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย อยู่โซนไหนเนาะเนี่ย ใต้ อีสาน เหนือ หิวข้าวแล้วบัดนี้ ท้องฮ้องเลยอะ ท้องร้องจ๊อกๆ เลยตอนเนี้ย เอ้า คุณบุญเพ็งก็ไลฟ์สดเหมือนกัน ทำไมเอาบ้านใหญ่มาแลนเล่นล่ะเนี่ย เอาลงไลฟ์ไปแล้ว ใช่ไหมเอ่ย ลงแล้ว เอ้า ทำไมมันยังแดงอยู่อะ ทำไมยังคอมเมนต์ได้อยู่เลยล่ะ ลงแล้วใช่ไหม คุณบุญเพ็งลงแล้วใช่ไหม มันแดงอยู่อะ มันยังเขียนคอมเมนต์ได้อยู่เลยอะ หรือว่ามันเออร์เลอร์ ขึ้นทุกวันใช่ไหม ส้มตำเป็นอาหารหลักของคนอีสาน โอ้ย ของแซ่บเลยค่ะ ขอบอก <laughs> ผู้ใดได้กินส้มตำอยู่นี่นะ อาหารแบบสุดยอดภัตตาคารเลยแหละ ห้าดาวนี่เทียบบ่ติดเลยอะส้มตำ เพราะว่าส้มตำอยู่นี่มันบ่คือส้มตำบ้านเฮาเนาะ บางเทื่อเพิ่นใส่เครื่องปรุง ถึงจะเป็นร้านไทยก็เหอะ เพิ่นใส่เครื่องปรุงแบบจั่งใดล่ะ ยายไพเอารักเธอเสมอไปเติมดอกไม้ให้ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย แล่นเล่นได้ค่ะ ยังเก็บชั่วโมงอยู่ค่ะ เอ้า เก็บชั่วโมงบ่ 3,000 กว่า อุ้ย บ้านหลังใหญ่แล้วเด้เนี่ย คืออะไรเอ่ย ไอ้ที่ขึ้นไลฟ์เนี่ยคือขึ้นเก็บชั่วโมงบ่จ้าเนี่ย ขึ้นทุกวันเลยเนี่ย เมื่อกี้ไง ยายไพยังเข้าไปกดเลยจ้าเนี่ย พิมพ์ได้อยู่นะ หรือมันหยังมันค้างบ่ มันแดงอยู่ไหม ลงแล้ว ตอนนี้ลงแล้ว พิมพ์อยู่เมื่อกี้ ยายไพพิมพ์ทักทายไปอยู่ได้เมื่อกี้เนี่ย ยังเก็บชั่วโมงอยู่ ถึงไหนแล้วเอ่ย ครึ่งทางยัง หรือว่าแม่ลงตั้งแต่ตอน 3 โมง เอาเหรอ เอาคือพิมพ์ได้อยู่ซั่น ที่มีไอเล่น่ะ 10 โมงนู่น เอ้า มันค้างบ่ หรือจั่งใด ยายไพเข้าไปพิมพ์อยู่เมื่อกี้นี่ ยังไปสวัสดีเจ้าบ้านคนสวยอยู่เลย หรือว่ายังไง ตอนนี้ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว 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 มันค้างแน่เลยอะ ก็ยังว่าอยู่ ขึ้นไลฟ์อยู่ทำไมมาเล่น <laughs> ขึ้นไลฟ์อยู่คือมาแล่นเล่น ก็เลยงง อ๋อ ลงไปแล้วค่ะ ลงไปแล้ว แม่นจ้า แม่เพิ่งได้ครึ่งทาง 2,000 กว่าบ่จ้า กว่าแล้วแม่นบ่ 2,000 กว่า โอเค อุ้ย บ้านหลังใหญ่แล้วอะ ตั้ง 3,000 น่ะ ได้มาแต่ใดหนอ <laughs> 3,000 นี่ได้มาจากไหนเอ่ย คลิปปังไหม หรือว่าลงคลิปสั้น แสดงว่ามันค้างเนาะ มันค้างเนี่ย เพราะว่าได้เข้าไปทักเอเล่อยู่ไหม เห็นเอเล่จอดอยู่หั่นน่ะ นึกว่าขึ้นเก็บเหรียญ นึกว่าขึ้นเก็บไอ้นี่ มาชมบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ที่ไหนเอ่ย อยู่ไสน้อเนี่ย ไปเที่ยวไสจ้ะเนี่ย ถ้ำปู่อีหยังเนาะ อ่านไม่ทัน ไปเที่ยวไสจ้ะเนี่ย ปู่นาคา ถ้ำปู่นาคา อยู่แถวใดน้อ เป็นถ้ำบ่เนี่ย คืองามแท้ บ่รู้อะ คันว่าถ้ำๆ ย้านๆ แหม มีความรู้สึกกลัว <laughs> คืองามแท้ อยู่ไสจ้ะนี่ถ้ำเนี่ย ถ้ำนากา แม่นบ่ ถ้ำ ชื่ออะไร ถ้ำนาคา อยู่จังหวัดใดจ้ะนี่ถ้ำเนี่ย โอ้ย คืองามแท้ บ่รู้อะ คำว่าถ้ำนี่มีความรู้สึกเป็นตาหายใจบ่ออกแหม เป็นตาย้านน่ะ โอ้ย สวย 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 พญานาคสวย คือจั่งอยู่วัดเลยเนาะ โอ้โห เพิ่งทำมาได้ 5 เดือน โอ้ย หลังคาบ้านหลังใหญ่เลยอะ 3,000 กว่า มีคลิปปังไหมเนี่ย บางคนเพิ่นปังคลิปเดียวเนาะ หลังคามาเป็นหมื่นเลยอะ ชั่วโมงมาเป็นแบบ 4,000 5,000 อิหยังประมาณเนี่ย 4 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมาน่ะ คลิปแรกใช่ไหม ว้าว สุดยอด บ้านหลังใหญ่แล้วอะ เก่ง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  เป็นกำลังใจให้ ขึ้นทุกมื้อเลยบ่จ้าเนี่ย ขึ้นทุกมื้อบ่จ้าเนี่ย แม่นบ่ ขึ้นทุกมื้อเด้นี่เนาะ มื้อละจักเทื่อ วันละกี่รอบ คุณแม่ขึ้นมื้อละจักรอบจ้าเนี่ย รอบเดียวบ่ อัน 10 ชั่วโมงนี่คือเปิดปล่อยไว้แม่นบ่จ้าเนี่ย 10 ชั่วโมงนี่แหม เปิดทิ้งไว้แม่นบ่ เปิดยามคืนบ่เนี่ย ครึ่งทางแล้ว มาจากไส 3,000 เนี่ย 3,000 นี่มาจากไสจ้ะเนี่ย คลิปสั้นบ่ คลิปหรือว่าอะไร คลิปช็อต